กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ซึ่งคลิปนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เหมือนเดิม ซึ่งมันได้มีปืนกระบอกใหม่ก็มา นั่นก็คือปืนP90 ที่ไม่ได้ชื่อว่า P90 แต่ชื่อ CBR4 ซึ่งมันเป็นปืนที่เข้ามาแบบเมื่อหลายวันที่แล้วอ่ะ ผมจำไม่ได้เพราะว่า Hey yo what the ผมยังชอบเลยกับไอ้ภารกิจที่มันให้ทำไอ้นี่ ไอ้ปืนเซตใส่เซตปืนรุ่นไอ้ใส่เซตเนี้ยนี่แหละ ผมทำตั้ง2 วันอ่ะก่อนจะได้อย่างชอบเลย ซึ่งก็ถามว่าปืนนี้จะเป็นปืน meta ติด top ได้ไหมก็ได้นะ มี skin แบบ My Mystic ขนาดเนี้ย มันต้องได้แน่นอน สิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเห็นว่าทำไมผมใช้หมาเหรอครับ คือว่า take เก่าที่ผมอัดไปอะ ไอหมาเนี่ยมันโคตรโหดเลยผมยังใช้มันอยู่มันติดตาจริงใจผมมากเลย ซึ่งจะเป็นยังไงเราก็จะไปดูกัน แล้วผมก็เอานวมไปนะครับ ผมซีซั่นนี้เขาไม่ได้ชอบอะไรหรอก ผมไม่ได้ชอบปืนด้วยซ้ำปืนก็ชอบอยู่ แต่ผมอยากได้ระบบนี้มากกว่า นี่ระบบดูปืนอย่างชอบเลยมี ซึ่งผม setting ให้มันมาอยู่ตรงใกล้ๆกับอันนี้เพราะว่ามันจะได้สะดวกกับการใช้งาน พูดเยอะเจ็บคออ้าวเฮ้ยยังมีคน สวยเกิดอะไรขึ้นอะ เพือกหน่อย ปืนนี้ไม่มี magazine ให้แต่งนะครับ เพราะว่า ว้าโอ้ ทำไมเกมมัน lag จังเลยอะ เราจะไปตั้งระเบิดรอ จุดนี้คนมันชอบมากันมากเลยออกเนียนๆนี่แบบเข้ามาปุ๊บแบบ เอ้ยมีคนยิงมีคนยิงผม โอ้แรงแรงแรง headshot อายุโอเคแล้วยังอาย อู้ สาม คนเดียวกันติดเลยเหรอ ลงมาแล้วตุ้ม ไม่ต้องเล็งก็เทพได้ โอเคจุดต่อไปไปแล้ว คนมันชอบผ่านรูนี้กันมา โอ้เกมจู่โคตรไวเลย แล้วว่าเราต้องแต่งปืนให้มันว้าวซ่าขึ้น ก่อนที่เราจะไปแต่งเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวได้กลับมา
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง อายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง
นี่คือปืนที่ได้หลังจากแต่งแล้ว ดูธรรมดามากเลย โอ้ว้าโอ้โหนี่คือครั้งแรกโอ้ผมจะได้ใช้ skin แบบ My Mystic แล้วก็วันนี้แหละ ผมต้องดูก่อนว่ามันอยู่ไหน ผมจะเอาปืนมันมาใช้ เฮ้ยเขาไปเอาเขาไปเอาโอ้ย อยากได้มัน ผมอยากได้ครอบครองมัน ผมอยากได้มัน ผมอยากได้ครอบครองมัน โอ้นี่ yes ถือหน่อย คลิปนี้จะเป็นคลิปความทรงจำว่าผมเคยใช้ปืน โอ้ โอ้อะไรอะ ทำไมท่านี้มันแปลกๆอะ โอเค อย่างนั้นก็ได้สัมผัสครั้งแรกในชีวิต เฮ้เฮ้ขอบคุณมาก มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณสำหรับอาวุธนะพวก ยิงสวนกลับไป โอ้ เราอย่าเพิ่งสนปืนไมมิสติกครับ เราต้องสน นั่นมันอะไร ตายไปซะโง่ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ รู้แล้ว ไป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 หมาผมเป็นหมาน้อยที่น่ารัก ผมจะนำความสดใสให้แด่คุณเย้ โมโหไม่ได้ไม้มิสติกมาครอบครอง หรือถ้าหากว่าทุกคนอยากให้ผมได้ปืนระดับไม้มิสติกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับเอาให้ไปถึง1 ล้าน sub กันเลยนะครับ ซึ่งก็ขอหน่อยละครับ นี่เป็นการขอครั้งแรกให้กับทุกคนนะครับ จงทำให้ความฝันของผมเป็นจริงด้วยเถอะครับ แต่ตอนนี้ผมจะฆ่ามันให้ได้ก่อนเนี่ย ฟิสิกส์ของเกม นี่คือการแหกกฎฟิสิกส์ของโลกความเป็นจริงนะครับ เพียงแค่คุณเอานวมไปต่อยที่เครื่องยนต์เพียงแค่2ทีมันก็จะพัง จบเกมแล้ว
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。